เป็นกระเบื้องที่เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าทรงพระราชทาน
เดี๋ยวนะ อันนี้ห้อยเหรอคะ
ห้อยครับ มีอายุอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปี เป็นเอกสารเพียงฉบับเดียว
ค่ะ
ที่หลงเหลืออยู่ในโลก ราคาเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
เท่าไหร่คะ
หลักล้าน
สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยวันนี้นะคะวอลลิ่งพาทุกคนมาอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ค่ะ วันนี้จะพามาพบกับพี่แบงค์เข็มเพชร ซึ่งจริงๆ หลายๆ คนที่เคยติดตามรายการเราเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันแล้ว เพราะว่าพี่กุ้งสุธิราชเคยพบกับพี่เขาแล้ว แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยนอกจากเหรียญแล้วก็แบงค์เก่าที่พี่แบงค์เขารับซื้อแล้วก็สะสม ยังมีของอื่นๆอีกด้วย จะมีอะไรบ้างวันนี้วอลลิ่งอยู่กับพี่แบงค์เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่วันนี้บุกมาถึงที่เลย พี่แบงค์คะนอกจากเหรียญแล้วก็แบงค์เก่า
ครับ
พี่แบงค์ยังสะสมแล้วก็รับซื้ออะไรอีกบ้างคะ
สะสมพวกของใช้ในบ้าน
ต้องเป็นของเก่าด้วยไหม
ต้องเป็นของเก่าที่มันมีมูลค่า
รวมๆที่สะสมมูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
หลายๆสิบล้าน
ไม่ใช่สิบล้านนะหลายหลายสิบล้าน โอ้โหเยอะขนาดนี้วันนี้ขอตามไปดูเลยได้ไหมคะ
ยินดีครับ เชิญครับ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะโบลิ่งก็ตามพี่แบงค์เข้ามาอยู่ในโกดังเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างในนี้คือของแบบเยอะมาก อันนี้ที่เราอยู่โซนแรก
แน่น โซนแรกก็จะเป็นเครื่องกระเบื้องของใช้ที่เราใช้อยู่ที่บ้านในสมัยก่อน
อันนี้เป็นอะไรคะ
กาน้ำชาบ้าง เป็นพวกชุดชา เป็นกระโถน เป็น
ค่ะ
ถ้วยนะครับ อันนี้จะเป็นของที่เราพบเจอได้ตามบ้าน ชิ้นหนึ่งเนี่ยราคาเนี่ยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน
อ่าฮะ
ใช่ อย่างชามใบเนี้ยยกตัวอย่างให้ดูใบหนึ่ง
ค่ะ
เห็นก็เป็นชามกระเบื้องธรรมดาที่เราใส่
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยผมรับซื้อก็ใบหนึ่งห้าหกหมื่น
ใบเดียวอะนะคะ
ใช่ ชามใบเดียวเนี่ยห้าหกหมื่นบาท
ห้าหกหมื่นทำไมมันแพงอะนะคะ
ใช่ มันเกิดจากการที่เขียนลายในสมัยก่อนในยุครัชกาลที่ห้า เขาเรียกว่าชามลายจปร
นี่ค่ะเป็นจอจานใช่ไหมคะ
ใช่ปอปลาแล้วก็รอเรือ
ปอปาแล้วก็รอเรือก็คือจอปอรอ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกกาน้ำชาที่เราเจอได้
ค่ะ
อย่างนี้ก็ใบหนึ่งหลักหมื่น บางบ้านเจอทีห้าสิบใบร้อยใบเลยนะครับ เพราะกาน้ำชาสมัยก่อนเนี่ยเป็นของใช้ที่คนจีนหรือว่าคนไทยเนี่ยนิยมจิบน้ำชาเกือบจะทุกบ้านใช่อันนี้ก็จะอยู่ในยุครัตนโกสินทร์ออกใช้ตั้งแต่รัชกาลที่สี่
ค่ะ ทรงแบบโบราณโบราณแบบนี้ อ๋อ
ถึงรัชกาลที่แปด
พูดรวมๆตรงนี้โบลิ่งเห็นเครื่องกระเบื้องมีหลายแบบมากถ้าเราลองแบ่งประเภทเนี่ยอย่างโซนสีฟ้า
สีฟ้าจะเรียกลายคลาม
อันนี้เรียกลายคลาม
ลายคลามครับ อันนี้จะเรียกว่าเขียนสี
เขียนสี
เบญจรงค์เขียนสี
เครื่องเบญจรงค์ขออนุญาตราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ใบนี้ก็อยู่ประมาณสี่ห้าหมื่น ไม่แพงมาก มาอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ นี่โบลิ่งรออยู่เลยเห็นตั้งอยู่ข้างหน้าต้องไฮไลท์แน่อันนี้อะไรคะ
ชุดนี้ต้องเบามือนิดนึง ชุดนี้นะครับ เขาเรียกชุดกระเบื้องเครื่องจักรี เป็นกระเบื้องที่เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าทรงพระราชทานในงานศพของลูกชายเจ้าฟ้าศิริราชกุฏภัณฑ์ แจกตามสี แจกตามสีวันเกิด แต่ในชุดเนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าสีเลย
ค่ะ
ใช่ จะมีเงินกอกเงินแล้วก็ทองกอกทองอยู่ในชุดตามสี
ค่ะ อย่างอย่างอันนี้ถือเป็นสีอะไรคะ
สีขาวจัดอยู่ในวันพฤหัส สมัยรัชกาลที่ห้า หก เจ็ดเนี่ยยังเป็นวันพฤหัสสีขาวอยู่ ยังไม่ใช่วันพฤหัสสีส้มแบบสมัยนี้
ค่ะ อ๋อ โอเค
ใช่ครับ
พี่แบงค์มีกี่สีคะ
มีสี่สีครับ ตามล่าเหมือนดราก้อนบอลนะครับ ราคาเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
เท่าไหร่คะ
หลักล้าน ถ้าเก็บ
ชุดละล้าน
ใช่
อันนี้ล้านหนึ่ง
ใช่
อันนี้ล้านหนึ่ง
ใช่
คือในในชุดนี้มีกาด้วย
ไม่มีตอนแจกไม่มีกา
ไม่มี มีมีแค่ไหนบ้างคะล้านหนึ่ง
มีแค่นี้
เบาๆค่ะพี่แบงค์ค่ะเบาๆค่ะพี่แบงค์มันแพงนะคะพี่แบงค์
มีแค่ มีแค่นี้ครับ ของพวกนี้ถือว่าเป็นคุณค่าของประวัติศาสตร์ของประเทศไทย อยู่เมืองนอกเยอะมากนะ
ค่ะ
มีการพระราชทานไปเมืองนอกเยอะมาก อย่างชุดนี้ผมก็ได้มาจากงานประมูลที่เมืองนอก
จริงๆมันจริงๆมีมีประมาณสักกี่ชุดคะเราเรารู้ปริมาณไหมคะ
ผมเป็นเยอะเป็นร้อยครับ
จริงๆคือผลิตเยอะมีเยอะเพราะว่า
ผลิตเยอะแต่แจกตามเชื้อพระวงศ์
อืม
นะครับ แต่ตามลูกท่านหลานเธอประมาณนี้
อืมอืมอืม
นะครับก็เลยทำให้ของพวกนี้เก็บอยู่ในกรุไม่ยอมออกมาสู่มือประชาชนคนภายนอก สมมุติเราเราไม่ได้ยกตัวอย่างเป็นชุด อันนี้เป็นจานชิ้นเดียว หากเป็นจานชิ้นนี้ มีมาใบเดียวใบละห้าหมื่นถาดอย่างเดียวผมซื้อแสนหนึ่งนะครับ
เนี่ยพี่มันก็ดูเป็นถาดแบบ ถาดเก่าๆที่เราขัดไม่ออกแล้วนึกออกปะเออ
อย่าไปขัด อย่างสมมติแสนหนึ่งขัดเหลือห้าหมื่น
ใช่ไง พูดถึงมูลค่ารวมๆอันนี้คือกระเบื้องทั้งหมดที่เราเก็บไว้อันนี้ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะหรือทั้งหมดแล้ว
ยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยครับ
นอกจากเครื่องกระเบื้องที่นี่ก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันจากอดีตมากมาย ทั้งมีด ไฟแช็ก ของตกแต่งหรือถัง ซึ่งทั้งหมดทำมาจากเนื้อเงินและเงินถมทอง ที่มีราคาตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนเลยทีเดียว
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าของเล่นชุดเจ้าฟ้าที่จะเป็นลูกท่านหลานเธอจะมีสิทธิ์เล่นชุดแบบนี้
ค่ะ
ก็จำลองมาจากของพวกนี้
ค่ะ
ชุดนี้ ผมรับซื้อหนึ่งแสนบาทขั้นต่ำอาจลายสวยสภาพดี
ค่ะ
อาจจะพุ่งไปถึงสองแสนใบเล็กจิ๋วนี่ผมให้พี่บุลิ่งทาย
สามแสนหรือห้าแสนดีนะห้าแสนค่ะ
ราคาประมาณนั้นเลยครับ
โอ้ my
ใช่ครับอันนี้ถ้าสมบูรณ์ครบชุด มีสี่ใบมีห้าใบชุดหนึ่งเกือบหนึ่งล้านนะครับ
หนูไม่เล่นแล้วค่ะหนูคืนค่ะ
และต่อไปคือพระกลุเก่าแก่ที่มาจากหลากหลายยุคสมัย อายุหลายร้อยปีไปจนถึงพันปี จะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับ
ชุดนี้มีอายุประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ปีอยู่ในยุคอยุธยาอยุธยาเนี่ยเรามีเวลาระยะเวลาในการสร้างพระยาวนานพระกุจึงได้เห็นมากมายหลายพิมพ์วันนี้ที่ยกมาคือพระกุวัดราชบูรณะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพระกุที่ถูกขุดขึ้นมาเยอะมากที่สุดในประเทศไทย
ขุดขึ้นมาจาก
จากในกุในเจดีย์สมัยก่อนมีการลักลอบขุดขึ้นมาทางการรู้แล้วว่ามีการลักลอบขุดกุทางการก็เลยไปขุดพวกนี้ขึ้นมาเองอันนี้จะเป็นสภาพสมบูรณ์
ค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นสภาพผุ
ทำไมถึงเก็บอันนี้ด้วยคะในเมื่อเราก็มีสภาพสมบูรณ์สวยๆอยู่
มันคือคุณค่าทางประวัติศาสตร์การระเบิดของ ของเนื้อมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
การปลอมการลอกเลียนแบบจะทำไม่ได้ มันทำจากเนื้อชินตะกั่วพระจะมีลักษณะที่แข็งแต่เปราะแข็งครับ
ค่ะ
แข็งหล่นแตก
ไม่กล้า ไม่กล้าจับแรงเลยกลัวมันเปรอะคามือ
ใช่ครับพระกุวัดราชบูรณะ
ค่ะ
เป็นพระกุที่ผมชื่นชอบ เนื่องจากมีให้เราเก็บสะสมได้หลากหลายพิมพ์
ค่ะ
อันนี้เขาจะเรียกว่าใบขนุน
ค่ะ
มีลักษณะใหญ่เหมือนใบขนุน
ค่ะ
อ่าครับ แล้วก็จะไล่ลงมาเป็นพิมพ์ต่างๆ
นี่ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นพระกรุนะคะ ด้านหลังก็จะมีลักษณะแบบแบนๆเลย เพราะว่าเขาปั๊มนูนด้านเดียว
ใช่ครับเรียบ
นะคะ ขอโทษนะคะ ขออนุญาตอันนี้ อันนี้พอรู้สึกว่ามันแบบผุมากแล้วอะ
ๆใช่
เรามี limit ตรงไหนที่เราจะเลือกว่าขนาดเนี้ยรับกับขนาดเนี้ยไม่รับ
ถ้าเป็นของที่เราชื่นชอบเหลือเสี้ยวเดียว แบบนี้ผมก็รับ ที่พลาสติกมันหลุดเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ลิง
ค่ะ
ตะกั่วเนี่ยเมื่อเวลาอยู่ที่ที่ไม่มีอากาศ
ค่ะ
มันจะเกิดลักษณะการระเบิดของตะกั่ว
ค่ะ
พอตะกั่วมันระเบิดมันก็จะเกิดการปะทุ แล้วมันก็จะดันพลาสติกออกมา
ค่ะ
ใส่ห้อยโดนน้ำโดนเหงื่อ โดนความร้อน
เดี๋ยวนะ อันนี้ห้อยเหรอคะ
ห้อยครับเนี่ยครับ เจ้าของเก่าเขาเลี่ยมห้อย ในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอก
อันนี้ห้อย
ต้องนี่ครับเจ้าของเก่าเขาเลี่ยมห้อยคอพี่บุลิ่ง
อ่า จตุคามรามเทพว่าใหญ่แล้ว
เหนียวครับ อันเนี้ยจะเป็นพระสายเหนียว
นี่ค่ะ
เพราะสมัยก่อนอยุธยาเนี่ยเป็นพระในยุคที่มีศึกสงคราม ที่เราพูดมาเนี่ย อันเนี้ยจะเป็น section ในอยุธยา
ค่ะ
อ่ะถาดต่อไปฝั่งนี้ครับพี่บุลิงครับอันเนี้ยจะเป็นถาดของพระสกุลลำพูน
อ่ะนี่นะนี่นะนี่นะ
มีอายุอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปี เขาเชื่อว่าพระสกุลลำพูนเนี่ยพระนางจามเทวีเป็นคนสร้างเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
สมบูรณ์พวกนี้องค์หนึ่งหลักหมื่นหมดเลย
อ่ะสมบูรณ์หลักหมื่น
หลักหมื่นใช่
ถ้าไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์พวกนี้เหลือองค์หลักพัน ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วตอนพระกุยังได้รับความนิยม อย่างเงี้ยองค์สี่ห้าหมื่น
ค่ะ
อ่า อย่างเงี้ยองค์หนึ่งสองสามหมื่น มาถึงองค์สุดท้าย องค์นี้เลยพี่โบลิ่ง
เราไม่ยกมา
องค์นี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ section นี้ครับ เป็นพระที่ขุดค้นพบเจอได้ที่อู่ทองสุพรรณบุรี เขาเรียกว่าพระกุอู่ทอง
ค่ะ
สมบูรณ์องค์หนึ่งหลักแสนหลายๆแสน พิพิธภัณฑ์ทั่วไปพูดแบบนี้ว่ามีโชว์ครึ่งองค์
อ่า
ถามว่าทำไมเมืองไทยมันถึงน้อย
ค่ะ
นักสะสมชาวต่างชาติเล่นของพวกนี้มาก่อนเรา
ค่ะ
ใช่ครับ ในสมัยตอนที่ประเทศไทยยังไม่เริ่มเล่นของพวกนี้
ค่ะ
ราคาเนี่ยมันถูกมาก ฝรั่งขนกลับบ้านเขาเยอะ แต่ตอนนี้นักสะสมไทยเราอะเริ่มรู้แล้วเริ่มเป็นแล้ว
อืม
เลยไปกวาดซื้อตามเมืองนอกกลับมา
กลับมา พี่แบงค์เคยมีคนเอาพระกรุปลอมมาเนียนขายไหม
เยอะครับ ก่อนผมจะซื้อของแท้ผมโดนของปลอมมาเยอะ
อ๋อเจ็บมาก่อน
เจ็บมาก่อนครับ ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ แล้วเราจะเป็นเลย
ค่ะ
อันนี้พระพุทธรูปสมัยเชียงแสนครับ พระในยุคเชียงแสนเราพลิกมาที่ง่ายๆครับนี่ใต้ต้นจะเป็นดินแกบนะใต้ก้นจะเป็นดินแกบแบบนี้
อ๋อ
ใช่แต่ลักษณะเนี่ยดินครับพี่โบลิ่งมันจะหลุดออกเกือบจะหมดแล้วเพราะผ่านเวลามาเนี่ยหลายร้อยปี
ค่ะ ค่ะ
เชียงแสนจะมีอายุทั้งหมดสามยุค
ค่ะ
สิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สาม
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเชียงแสนสิงห์หนึ่งถามว่าทำไมถึงเรียกสิงห์หนึ่งดูที่เนี่ยครับสังเส้นสังกติเส้นสังกติ
ค่ะ
กระเถิบขึ้นมาอยู่เหนือราวนม
เท่าไหร่คะ
อันเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยอยู่ประมาณหนึ่ง
แสน
ล้าน
หนึ่งล้านบาทเหรอ
ใช่ไซส์ใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆจะแพงครับถ้าเป็นไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ล้านหนึ่งอย่างเงี้ยไซส์เล็กอย่างนี้ก็หลักแสน
นอกจากของเก่าสะสมนะคะยังมีของอีกหนึ่งชิ้นที่พี่แบงค์อยากนำเสนอเรามากๆนั่นก็คือ
กระดาษเก่าครับ
กระดาษเก่า
ใช่เป็นจดหมายเก่าเอกสารสี่แผ่นนี้มีอายุสามร้อยกว่าปี
ค่ะ
ใช่ครับเป็นเอกสารเพียงฉบับเดียว
ค่ะ
ที่หลงเหลืออยู่ในโลก จากสมัยอยุธยา
อยุธยา เริ่มมีการเขียนจดหมายอ่ะกันแล้วแล้วนี่เป็นฉบับเดียวจากยุคนั้น
สมัยพระนารายณ์ใช่ ใช่ครับ ใช่ที่หลงเหลืออยู่
ที่หลงเหลืออยู่
ได้รับการยอมรับว่าเป็นจดหมายที่เก่าแก่ที่สุดใน Southeast Asia สี่แผ่นนี้หนึ่ง ล้านแปดแสนกว่า อันนี้เป็นจดหมายที่มันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
ทำไมมันแพงอ่ะใครเขียนคะเนี่ย
อันนี้เป็นชาวอินเดียเขียนให้เพื่อนชาวอังกฤษในยุคนั้นเลยใช่
ซึ่งไม่ใช่บุคคลสำคัญอะไรด้วย
ขี ไม่ใช่ครับแต่เป็น
เป็นบุคคลธรรมดา
เป็นบุคคลธรรมดานายวิลเลียมโซเมเป็นพ่อค้า
ค่ะ
ที่ค้าขายระหว่างประเทศและได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชสำนัก
ค่ะ ค่ะ
ในสมัยก่อนในสมัยอยุธยาตอนนั้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ค่ะ
ในสมัยก่อนมีการปฏิวัติยังไงวิธีการปฏิวัติปฏิวัติยังไงแล้วหลังจากปฏิวัติใครหลงเหลืออยู่บ้างในนี้เขียนบอกหมดอันเนี้ยได้รับการแปลครับหนังสือมาแล้วในนี้
อ๋อ โอ้ อันนี้เป็นหลักฐานด้วยขออนุญาตนะคะ
ใช่เป็นหลักฐานอยู่ในหนังสือครับเพราะหนังสือเอกสารสี่แผ่นนี้ได้รับการยืนยันว่าเป็นเอกสารที่เก่าแก่ที่สุด
อันนี้ อันนี้ของอันนี้ฉบับเดียวกันเหรอคะ
ฉบับเดียวกันครับทั้งหมดมีเจ็ดหน้า
เอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะอันไหนนะแรกคะ
อ่า อ่ะอันนี้หน้าแรกอ่ะพี่ดูตรงนี้นะหนึ่งหกแปดแปดตรงนี้
อ่ะ
นี่ครับอันนี้คือหน้าแรก
ไหนโอ้ยนี่ไงคะ December หนึ่งหกแปดแปด
หนึ่งหกแปดแปด หนึ่งหกแปดแปดลบสองศูนย์สองสี่เลขที่ออกคือ
ค่ะ สามร้อยสามสิบหกป
สามร้อยสามสิบหกปีเอกสารที่บ้านเราไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเอกสารที่อายุอยุธยาเอกสารสมัยรัชกาลที่ห้าขายได้หลักแสนขายได้หลักล้านเยอะแยะเลยครับเขาเล่ากันว่ามือแรกซื้อมาในราคา
ี
สี่พัน บาท
เนี่ยหนูก็เลยจะถามว่าพี่ไปหามาได้ยังไงเก่าขนาดเนี้ย
มันพบเจอได้เยอะนะแต่อันนี้เป็นของที่หายากพบเจอได้ในงานประมูลพี่บุริงลองลองสัมผัส
จะดีเหรอคะ
นี่ครับเนี่ย
มันจะมันจะคามือหนูไหมคะ
พี่บุริงลองลองสัมผัสกระดาษมันมีความบางบางจริงๆครับแล้วกระดาษ
บางแล้วรู้สึกกรอบด้วยอ่ะ
มันกรอบแล้วมันผ่านมาสามร้อยกว่าปีครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยถ้าเอกสารเนี่ยผมเชื่อถ้าอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ผมว่าไม่ไม่ไม่หลงเหลือแล้วเพราะเนื่องจากสภาพอากาศ
ค่ะ
ของเมืองไทยเป็นอากาศที่ร้อนชื้นทำให้งานกระดาษต่างๆเนี่ยมันเกิดการเหลืองการผุการกร่อน
ของเก่าต่างๆมากมาย พี่แบงก์ก็ได้มาจากการรับซื้อหน้าร้านของตัวเอง และก็ตะเวนซื้อตามงานประมูลต่างๆ บางชิ้นซื้อมาขายไป บางชิ้นเก็บไว้เป็นคอลเลกชันส่วนตัว เพราะกว่าจะได้มาต้องบอกเลยว่าเลือดตาแทบกระเด็น ซึ่งพี่แบงก์ก็มีแผนการจะนำของเก่าหายากเหล่านั้น ไปจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์อีกด้วยล่ะครับ
ของเก่าทั้งหมดที่เราชมกันทุกวันนี้ตั้งแต่เครื่องกระเบื้อง เครื่องโลหะ ไปยันพระกรุแล้วก็พระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่ด้านหลังทั้งหมดนี้
ครับ
อันนี้จะถูกนำไปแสดง
ใช่ครับ ผมไม่ได้มีสะสมเพียงแค่นี้ ผมสะสมของเก่าเกือบทุกประเภท
ค่ะ จะถูกเอาไปโชว์พิพิธภัณฑ์
ใช่ครับ
เปิดเมื่อไหร่คะพี่
เปิดน่าจะปีหน้าต้นปีครับใช่
ที่ไหนคะ
จังหวัดสุพรรณบุรีครับอำเภออู่ทอง
จังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ตอนนี้ติดตามได้ที่เพจแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ เอฟ ซี ตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะเดี๋ยวนะ ขอชื่อใหม่ แบงค์เข็มเพชร
แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ
วัตถุโบราณ
ตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีต่อด้วย ทำไมต้องมีตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ขา
เพจปลอมเยอะมาก มีคนปลอมเพจผมน่าจะเป็นหมื่น
เฮ้ยปลอมเยอะมากอ่ะ
ปลอมเยอะที่สุด น่าจะเยอะในประเทศไทยแล้วครับ ผมไลฟ์สดทุกวันในเพจผมเนี่ยเก้าโมง
อืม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 
เก้าโมงสิบห้านาทีเขาดูดไปแล้ว
ค่ะ
แล้วบางช่องเพจปลอมคนติดตาม สามแสน แสนสี่ แสนห้า ไปหลอกลวง ไปแอบอ้าง ทำบัตรรับประกัน ทำบัตรรับรอง มีสารพัดวิธีต่างๆนานา เพื่อจะมาเอาหลอกเอาเงินคุณ แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับ บาทเดียวสลึงเดียวคุณก็ไม่ต้องเสีย คุณจินตนาการง่ายๆ คุณเอาของมาขายอ่ะ พี่โบลิ่งเอาของมาขาย พี่โบลิ่งต้องให้เงินผมไหม
ไม่ต้อง
อืม ก็มัน มันคิดง่ายๆแค่นั้นแหละ แต่มิจฉาชีพมันมีวิธีการพูด
อ่ะ
มันมีวิธีการหลอกลวงให้
ค่ะ
เอาเงินจากกระเป๋าคนไปได้อะ
อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ไปให้ดูเพจอันดับแรก และอันดับที่สอง ลองให้ประเมินราคาดูก่อน พี่เอาไปปล่อยที่ไหนต่อ
เอาไปปล่อยที่ไหน เรามีกลุ่มนักสะสมเฉพาะ เราขายตามงาน
ค่ะ
ขายตามงานต่างๆ เหมือนงานแฟร์อย่างเงี้ยก็จะมีกลุ่มนักสะสม
อ่า
คือทั้งงานจะเป็นแต่คนสะสมอย่างเดียว
อ่า
มาเดินเลือกซื้อของมาช้อปปิ้งของพวกนี้กัน เป็นของที่เขาชื่นชอบ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่แบงค์มากๆนะคะ พาวอลลิ่งมาดูของเก่าเยอะมาก เปิดหูเปิดตามากเลยอ่ะ คือหลายอย่างถ้าอยู่ในบ้านหนูทิ้งอ่ะ แต่มาวันนี้กลับไปอ่ะไม่กล้าทิ้งแล้ว เดี๋ยวต้องกลับไปรื้อใหม่ถ้า
อย่าไปทิ้ง หรือ
ถ้าหนูเจอของเก่าเราอาจจะได้เจอกันอีกนะพี่
ได้ครับพี่โอลิครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
เขามีความเชื่อนะว่าเอาของแตกเข้าบ้านแล้วเจ้าของเก่าจะตามมา ปกติห้องเนี้ยที่เราเข้ามาถ่ายเนี่ยมันจะปิด
ค่ะ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งครับ ลูกน้องนั่งกอกล้อง นั่งดูกล้อง เห็นเก้าอี้เนี่ยที่โบลิ่งพี่โบลิ่งนั่งเนี่ยมันเลื่อน
อะไรคะ
อยู่ดีๆ อยู่ดีๆเนี่ยเก้าอี้ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตั้งอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันเลื่อนมันเลื่อนไปแบบเนี้ย โดยที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านอ่ะ
แล้วทำไมพี่ไม่บอกหนูก่อนคะจริงหนูนั่งพื้นก็ได้นะคะ
มันมีเรื่องลี้ลับแต่ถามว่าให้เห็นตัวเป็นๆไม่เห็นหรอก
พี่ไม่ต้องเห็นตัวจริงค่ะแค่เห็นเก้าอี้เลื่อนอ่ะหนูก็ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอจบรายการนะคะสวัสดีค่ะไปค่ะ